การเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาล2 นิทานหรรษา เรื่องแพนเค้กของบุ๋มบิ๋ม นิทานเรื่องแพนเค้กของบุ๋มบิ๋ม เรื่องสุพรรณีนามวงศ์ ภาพ วิทิตาบุญสุภาพ เช้าวันหนึ่ง บุ๋มบิ๋มหิวมาก
จ๊อกจ๊อกอุ๊ยหิวจังเลย อะรู้แล้วทำแพนเค้กกินดีกว่า อย่างที่แม่เคยสอนไว้ เอาล่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย ลงมือทำแพนเค้กได้แล้ว ใครมาเคาะประตูกันนะ
ที่แท้ก็ใบเตยนั่นเอง
บุ๋มบิ๋มจ๋า พอดีใบเตยจะทำขนมเค้กแต่ไม่มีแป้งสาลีเลย ใบเตยขอแบ่งสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ บุ๋มบิ๋มจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะ
ขอบใจจ้า
เอาล่ะ ทำแพนเค้กต่อได้แล้ว ต้องเทแป้งก่อน ใครมาเคาะประตูกันนะ
ที่แท้ก็น้อยหน่านี่เอง
บุ๋มบิ๋มจ๋า พอดีน้อยหน่าจะทำไอศกรีม แต่ไม่มีนมสดเลย น้อยหน่าขอแบ่งนมสดสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ บุ๋มบิ๋มจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะ
ขอบใจจ้า
เอาละทำแพนเค้กต่อได้แล้ว ต้องเทนมสดลงไป ใครมาเคาะประตูกันนะ
ที่แท้ก็ฟองนี่เอง
บุ๋มบิ๋มจ๋า พอดีฟองจะทำขนมไข่ แต่ไม่มีไข่ไก่เลย ฟองขอแบ่งไข่ไก่สักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ บุ๋มบิ๋มจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะ
ขอบใจจ้ะ
เอาละทำแพนเค้กต่อได้แล้ว ตอกไข่ลงไป ใครมาเคาะประตูกันนะ
ที่แท้ก็แป้งนี่เอง
บุ๋มบิ๋มจ๋าพอดีแป้งจะทำคุกกี้ แต่ไม่มีน้ำตาลเลย แป้งขอแบ่งน้ำตาลสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ บุ๋มบิ๋มจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะ
ขอบใจจ้า
เอาละทำแพนเค้กต่อได้แล้ว ใส่น้ำตาลลงไป ใครมาเคาะประตูกันนะ
ที่แท้ก็ชะพลูนี่เอง
บุ๋มบิ๋มจ๋าพอดีชะพูจะทำโดนัทแต่ไม่มีผงฟูเลยชะพูขอแบ่งผงฟูสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ บุ๋มบิ๋มจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะ
ขอบใจจ้า
เอาละทำแพนเค้กให้เสร็จได้แล้ว โอ้โห แพนเค้กของบุ๋มบิ๋มหอมจังเลย แต่ มันชิ้นเล็กไปหน่อยนะ
บุ๋มบิ๋มจ๋า
เสียงเรียกดังมาจากหน้าประตู เมื่อบุ๋มบิ๋มออกไปเปิดก็พบว่าใบเตย น้อยนา ฟอง แป้ง และชะพลูยืนรออยู่ แต่ละคนถือขนมมาด้วย ทั้งเค้ก ไอศกรีม ขนมไข่ คุกกี้ และโดนัท
พวกเราเอาขนมมาแบ่งเธอจ้ะบุ๋มบิ๋ม
เพื่อนเพื่อนพูดขึ้นพร้อมกัน
ถ้าอย่างนั้นเรามาจัดงานเลี้ยงกันดีกว่า
บุ๋มบิ๋มบอก จากนั้นบุ๋มบิ๋มและเพื่อนๆก็จัดงานเลี้ยง และกินขนมที่ทุกคนทำอย่างมีความสุข
อร่อยจังเลย
คำถามชวนคิด ข้อที่ 1 ใครมาขอแบ่งแป้งสาลีกับบุ๋มบิ๋มคะ ข้อที่ 2 ใครมาขอแบ่งนมสดกับบุ๋มบิ๋มคะ ข้อที่ 3 ฟองมาขอแบ่งไข่ไก่กับบุ๋มบิ๋มเพื่อจะนำไปทำอะไรคะ ข้อที่ 4 แป้งมาขอแบ่งน้ำตาลกับบุ๋มบิ๋มเพื่อจะนำไปทำอะไรคะ คำถามข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 ชะพลูมาขอแบ่งผงฟูกับบุ๋มบิ๋มเพื่อจะนำไปทำอะไรคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแบ่งปันและความมีน้ำใจ หล่อหลอมให้ทุกคนมีจิตใจอ่อนโยนและมีความสุขค่ะ